ครับ สวัสดีครับเพชรจีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มค่ะ
ครับ ผ่านพิธีการชั่งน้ำหนักเมื่อวานเป็นยังไงครับ ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะก็เมื่อวานเอ่อก็ขึ้นชั่งตอนสองทุ่มค่ะ แต่ว่าก็ก็เมื่อวานก็ผ่านค่ะน้ำหนักต่อยในรุ่น catchweight ก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักค่ะ แต่ว่าฉี่ก็สองรอบค่ะ เพราะว่าเราฉี่ยังไม่ผ่านก็เลยขึ้นไปสองครั้งค่ะเมื่อวานค่ะ
น้องรู้ตัวว่าจะชกกับเซเลสเนี่ย ประมาณกี่วันครับ
ค่ะก็รู้ตัวเอ่อสองวันค่ะ ได้สองวันค่ะ
อือหืออือหือ
อืมสองวันเอง
ค่ะ
แต่การฟิตซ้อมเป็นไงครับ
ค่ะแต่เราก็ฟิตซ้อมมาตลอดค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าเร่งหรือว่าอะไรขนาดนั้นค่ะแต่ว่าเราก็ซ้อมมาตลอดแล้วก็ฝึกฝึกหมัดมาตลอดเลยค่ะ เพราะว่าชกมวยสากลเอ่อให้ให้กองทัพมาด้วยค่ะ ก็ได้ได้ฝึกซ้อมตลอดแล้วก็ได้ได้เร่งขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้เร่งมากขนาดนั้น
เรียกว่าสภาพร่างกายมีการเคลื่อนไหวตลอด พอจะบอกงี้ได้เนาะ
ค่ะก็เคลื่อนไหวตลอดค่ะ
อือฮึอือฮึสรุปแล้วพรุ่งนี้จะต่อยในพิกัด catchweight เท่าไหร่ครับ
ค่ะก็ในใน catchweight รุ่นน้ำหนัก 55กิโลค่ะ ก็ชั่งแบบปล่อยๆไปเลยค่ะ น้ำหนักปล่อยๆ 121ค่ะ
ประมาณประมาณร้อยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบเอ็ดอันนี้ผมถามพี่ถามย้อนไปจริง
ค่ะ
ในพิกัดเดิมร้อยสิบห้าเนี่ย
ค่ะ
น้องยังต่อยได้อยู่ไหม
ค่ะ ก็ต่อยได้ปกติค่ะ เพราะว่าคือถ้าเรามีการฟิตซ้อมแล้วก็ซ้อมทุกวันต่อเนื่องก็มันก็ลงได้ปกติเลยค่ะน้ำหนัก
คือร้อยสิบห้านี่ไม่น่าจะมีปัญหา
ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
อืม
ทำต่ำสุดนี่ได้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ทำต่ำสุดนี่ได้เท่าไหร่
ก็ประมาณปกแต่เอ่อต่อยล่าสุดมวยสากลหนูลดไปห้าสิบค่ะ แต่ว่าต่อยในอะตอมเวทร้อยสิบห้าก็ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ค่าน้ำก็จะได้พอดีด้วยแล้วก็เวทก็พอดีเลยค่ะสำหรับหนูค่ะ
พอวันนี้ได้เจอตัวจริงคู่ชกแล้ว สภาพร่างกายเห็นคู่ของคู่ชกแล้ว ประเมินฟอร์มการชกหรือว่าประเมินเกมพรุ่งนี้ยังไว้ยังไงบ้างครับน้องเพชรจีจ้าครับ
ค่ะ ก็ดูจากทางคู่ชกค่ะเซเลสเขาก็เขาก็มีการฟิตซ้อมต่อเนื่องเหมือนกันค่ะ แต่ว่า บางทีก็หนูเคยชกกับเขาแล้วค่ะ แต่เขาก็มีเอ่ออาวุธที่ที่ที่หนักอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีเอ่อความอึดแล้วก็ทนมากๆเลยค่ะ หนูดูจากการชกของเขามาด้วย
เคยเจอกันมากี่รอบครับ
ค่ะกับเซเลสหนูก็เคยชกกันมาหนึ่งหนึ่งครั้งที่เอ่อเดอะมอลล์ค่ะ เจอกันในในศึกไทยไฟท์
ไทยไทยไฟท์ป่ะ
ผลวันนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ผลวันนั้นก็เออเราชนะน็อกไปในยกที่หนึ่ง
ยกที่หนึ่ง
ยกแรกด้วย
ค่ะยกแรก
นี่เท่ากับว่าเราเคยต่อยมาทีแล้วก็ชนะน็อกยกแรก
ค่ะก็เคยชกกันมานานแล้วค่ะสักประมาณสามปีได้แล้วค่ะ
อ๋อ แต่แต่เวลามันเนิ่นนานแต่สุดท้ายแล้วมันก็โคจรมาเจอกันอีกที
เดินนานแล้ว
คิด
ก็
ครับ
ค่ะก็สุดท้ายก็กลับมาเจอกันค่ะ แต่เขาก็เขามีเอ่อเอ่อมวยที่ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ จากจากตอนนั้นจนตอนนี้เขาก็ดีขึ้นมากๆเลย
ถ้าเขาพัฒนาอย่างนี้เราหนักใจไหม
ค่ะก็ถามว่าหนักใจไหมมันก็ก็ก็มีบ้างค่ะแบบว่าเขาเขาก็เป็นมวยที่ใจดีแล้วก็เอ่อโดนแล้วไม่เจ็บแล้วก็ทนได้ค่ะแต่ก็นิดหน่อยค่ะ แต่ว่าหนูก็ก็ผ่านมามาเยอะแล้วค่ะ แต่ก็เราก็ประมาทเขาไม่ได้เหมือนกันค่ะ
พรุ่งนี้เจ็ดตุลาคิดว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะซ้ำรอยไหม
แล้วก็ต้องรอดูเกมบนเวทีค่ะ เพราะว่าหนูก็ชกตามเกมค่ะ ถ้ามีจังหวะไหนที่เราสามารถทำคู่ชกได้หนูก็จะจะทำในตอนนั้นเลยค่ะ
คิดว่าจะน็อกไหมครับ
เอ่อเรื่องเรื่องน็อกก็ยังไม่ได้คิดว่าจะน็อกหรือหรือหรือว่าไม่น็อกค่ะ คือดูในรูปเกมการชกค่ะหนูก็ยังยังไม่วางว่าจะน็อกเขาหรือหรือเปล่า
แล้วสถิติจำได้ไหมว่าย้อนหลังไปน็อกไปกี่ครั้งติดแล้วเนี่ย
อุ้ยก็สิบไฟต์ติดได้ค่ะ
น็อกสิบไปอ๋อไม่ครบยกเลยนะ
ค่ะ
อ๋อโอเค
การ
มีเป้าอ๋อลองฟัง
การเตรียมความพร้อมของน้องเพชรจีจ้าไฟต์นี้ครับก่อนที่จะรู้ตัวแบบกระทันหันนี่มีการเก็บตัวฟิตซ้อมมานานไหมครับ
อ่า ค่ะก็หนูฝึกซ้อมจากชกไปแล้วเสร็จก็ฝึกซ้อมมาเรื่อยๆแต่เราก็ไม่ได้เร่งค่ะ แต่ว่าหนูก็มีการฝึกซ้อมเอ่อมวยสากลส่วนมากเลยค่ะ เพราะว่าคือฟิตตลอดค่ะ คือฟิตเรื่องการออกหมัดการ speed การวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือฟิตมาตลอดค่ะ
ในพิกัด 115 ปอนด์เรามีเป้าหมายที่จะเป็นแชมป์อย่างคิกบ็อกซิ่งหรือแชมป์มวยไทยป่ะครับ
ค่ะก็ในรุ่น 115 ปอนด์ค่ะ หนูก็อยากจะเอ่อขึ้นไปชิงแชมป์ในรุ่น 115 ปอนด์เป็นกติกามวยไทยค่ะ เพราะว่าก็ยังมองเป็นมวยไทยอยู่ตอนนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคิกบ็อกซิ่งมาให้ให้ให้หนูชก หนูก็พร้อมที่จะชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งได้
คิดว่ามันพร้อมยังครับ หมดจากไฟต์เนี่ยคิดว่ามันพร้อมยัง
ก็จากไฟต์นี้ค่ะหนูหนูก็ต้องรอดูอีกทีค่ะ เพราะว่าว่าการว่าเกมการชกเราเป็นยังไงเราเราก็ต้องประเมินตัวเองว่าเราดีแล้วหรือยังค่ะ เพราะว่าหนูก็ด้วยด้วยหยุดไปนานด้วยค่ะ แล้วก็เพิ่งกลับมาชกได้สามไฟต์ค่ะ ก็ถือว่ายังไม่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 เยอะมากก็ต้องของตัวเอง
ก็ถ้ามีโอกาสอย่างที่น้องเพชรจีจ้าบอกว่าอยากจะชิงแชมป์มวยไทย งั้นแชมป์มวยไทยร้อยสิบห้าปอนด์ที่ต่อยไปก่อนหน้านี้นี่เราได้มีโอกาสเห็นฟอร์มว่าที่คู่ชกเราในอนาคตหรือยังครับ ที่ที่ต่อยไป
ค่ะก็เอ่อทางด้านเป็นเป็นนักชกของบราซิลค่ะพาเลเซียค่ะหนูก็ดูเกมการชกของเขาวันนั้นกับเอ่อซันมิลาคือเขาเอ่อต่อยต่อยโหดมากแล้วก็ดุดันมากค่ะ
ใช่ใช่ครับอลิเซีย
แต่ด้วยที่รูปร่างเขาเล็กค่ะ
อืมใช่ใช่ครับ
ก็เลยต้านต้านทางด้านซันมิลาไม่อยู่ค่ะ แต่หนูก็ดูเขาอยู่ค่ะเขาก็แข็งแรงมากๆค่ะ คือเขายืนได้ถึงสี่ยกหนูว่าเขาก็สุดยอดสุดยอดมากๆเลยค่ะ
เฮ้ย
เคย
กับกับสแตมเนี่ยเราเคยชกชกกันมาหรือเปล่า
เอ่อหนูหนูกับพี่สแตมก็เคยชกกันมานานแล้วค่ะ ประมาณหกปีได้แล้วค่ะ
พูดตอนนี้น้ำหนักเท่าเท่ากันเลยนะ
ก็ชกในรุ่นเดียวกันนะร้อยสิบร้อยสิบห้าค่ะ
เป็นไปได้ไหมที่เราจะเจอกับสแตมในแบบ MMA หรือแบบมวยไทย
ค่ะหนูก็คาดว่าน่าน่าจะเป็นไปได้ค่ะ แต่อาจจะยังไม่ไม่ไม่ได้ชกกันตอนนี้หนูว่าอาจจะเป็นอนาคตข้างหน้าค่ะ อาจจะมาเจอกันหรือว่าหนูคิดว่าอาจจะเป็นกติกามวยไทยมากกว่า
แล้วเกิดว่ามีโอกาสได้เจอกับอลิเซียในการชิงแชมป์โลกเราคิดว่าตอนนี้เราพร้อมนี่ครับถ้าเกิดว่าผ่านไฟต์นี้ไปได้
ค่ะ ก็หลังจากชกจากไฟต์นี้หนูก็ก็คิดว่าถ้าเกิดว่ามีรายการขึ้นมาให้ชิงแชมป์ค่ะหนูก็ต้องเตรียมตัวให้ดีแล้วก็ฟิตฟิตร่างกายให้ดีขึ้นค่ะ คือเราต้องต้องอยู่ที่การฝึกซ้อมค่ะคือเรามั่นใจจากการฝึกซ้อมแล้วก็สามารถที่จะมั่นใจในการชกได้
อ่ะทิ้งท้ายครับฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราในวันพรุ่งนี้หนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะฝากแฟนมวยแล้วก็แฟนคลับค่ะผู้ชมทางบ้านค่ะ ก็อยากจะฝากให้ติดตามเชียร์น้องเพชรจีจ้าค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็เจอกันค่ะแล้วหรือถือว่าถึงถึงไม่ได้มาเชียร์ที่เวทีแล้วก็ชมทางช่องเจ็ดได้ค่ะพรุ่งนี้ก็เต็มที่ค่ะ ก็สู้เต็มที่แน่นอนค่ะ